เจ้ามาเบิ่งนี่ มันดิบเห็นบ่ มันดิบ โคตรแม่มึงป่ามันดิบ สู้เป็นหายังกันวะ ซอสแกะอยู่ไส ซอสแกะอยู่ไส
เจ้าฮู้บ่ว่าเจ้าเซอร์ไพรส์ข้อยคักหลาย
ขอบคุณหลายๆครับเชฟ ผมก็หวังว่าเชฟสิเห็นความสามารถของผม ผมก็เฮ็ดเต็มที่ไปเกินร้อยเลย ผมใส่ไปร้อยสิบ
เจ้าเซอร์ไพรส์ข้อยเรื่องบ่เป็นตาสิแตก
โอ้ ซั้นก็ขอบคุณครับ
ถอยออกมาเถอะแม่ถอยออกมาบักคาขัวเอ้ย เกือบแม่นไม่นาเจ้าของเราบักงัวเอ้ยออกไป กูมาสันออกไป
เบิ่งมันเด้อ
ทั้งไตกับซุกคักซุกแน่อะไรกอปันหนังคุยสภาพกลัวมันเกือบลุงหัวคุณ สาธุ
สั่นก็ขอบคุณบักหัวคุ้ยนั่น
ข่อยบ่แม่นบักหัวควายเด้เชฟ
มึงบอกไม่ดู
ข่อยว่าข่อยบ่แม่นบักหัวควาย
มึงสู้ให้กูบ่
ข่อยบ่ได้สูน
มึงหากูมึงนะกูมึงมาสู้กับกูหรอกบักซาดมา บักงัว
ข่อยบ่แม่น
เจ้าทุกคนออกไป
เฮ้ยเจ้าเอานี่ออกไปนำแล้วก็ใส่หัวออกไปพร้อม
ออกไป ไป
มึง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 ไปใส่ก็ไปไป
ไปออกไป แม่ มึง มาสี่แม่มึงไง
มาสี่แม่มึงบักอ้วนไล่ประโยชน์บักนานังไข่บักสาดมาลูกกะลีหีคุ้ยแตกเอาเนื้อกินหานี่ไปเสิร์ฟไป
ฟังกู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 หัวคุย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 ออกไปบักสันดานหมาไรประโยชน์ไอ้ บักเบนปลาแซลมอนมันดิบมังกาย
แม่งเอ้ย ไก่มันดิบบ่
แม่นเหรอครับเชฟ
โอ้ยสัตว์นรกเอ้ย
สุมเจ้าสักคน ไก่มันดิบเบิ่งตันเนื้อหานี่ดู ควาย มันดิบเบิ่งบอกว่ามันดิบ
อันนั้นมันคือตันหาเอียงเอามาให้เบิ่งดู
เบิ่งสภาพมันดู กลัวมันหำควายดอนเว้ยมันคือตันเป็ดอีหยัง สู้เบิ่งมันดู เอ้าน้ำเงาบุส ไงเด็กเราตึกน้ำเอวหน่อยเดี๋ยวมาเนี่ยเมา เฮาหน้าบาปะซึบเฮาเงาแมวมังไงยาหันตึกน้ำนั่นน่ะเด็กน้ำเอาเงาเป็นน้ำ เอ้า เอ้าน่าหันนักเงาเป็นน้ำเมีย น่าก็สวยมุส
เฮ้ยคนละบักเฮ้ย
ไม่ใช่คะแนนเอาบินน้ำเมีย ยังไง ยากมันบินน้ำเงาไปตอบแล้วก็ ยาโอ้ยเปียลามลานนักกับยาเอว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 โอ้กับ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 
เฮ้ยเบอร์สิพินานี่เนาะแต่เดี๋ยวฮีฮีแล้วกูลามพลัสกับเฮ้ยงานกับเราเยลโลกับแม่มีสาม
ยาแม่มีซ้ำ เงย แฮม เฮียเฮียเฮียแบบปากเสียงืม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 เฮียเฮีย
เมาไปโอ้เฮียสักมันเนี่ยปอยเนาะว่าเยอะ
เฮีย no soy name about how come I'm not ข้าลูกมาสู้สู้เอากันเอากันดูสิเบลเอาบุกกันดูสิเดี๋ยวคงกับแน่มาเบลเข้าเออเรียมองไปสิเดี๋ยวคงกับแน่มาเบล
นั่นเดี๋ยวคงกับนุกบอกนะ
โอ้ซาสนูเขาพูดเบิกเนี่ยมาบ้าเฮ้ยงันนับบอกเฮเรนกุสขักกุสแกนะเฮ้ยนุ่งเงียบน่าสมุเงียบยาวกระบอลงอกจาเนี่ยมันเล่นปึกยาวข้าขมาไปแม่มาห้ามเขา
แกที่สัตว์เนี่ยปบเงยเลียวเหียบ่สวย
มีเสียวหรือมีสบุให้แล้วเลิกยี่บีเม็ดได้แหงบุบงคามัสมาคนนี้ไปสาวเงาวักเบสปะกาเลลูกวัก
เหียกะเหียเหียบ่สวยดาวบุหัว
ยาสุยไอโนสยาสุยไอโนสเอาอะไรเงี้ยเนี่ยบุสแม่น้ำมาเพื่อแม่โนเฮ้น้ำห้ามนี่บินน้ำเองเลยบ่